สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้แมนมีที่ดินอำเภอขามทะเลสอมานำเสนอกันเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้แมนให้ชมภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นแปลงใหญ่ครับ เนื้อที่ 13 ไร่ 1 งาน 4 ตารางวานะครับผมเป็นแปลงใหญ่ครับผมยาวลึกลงไปนะครับด้านหน้าเขานะครับจะติดถนนคอนกรีตครับด้านหน้าของเขาอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ กว้าง 46 เมตรนะครับก็จะลึกลงไปประมาณ 300 เมตรกันเลยครับผม ปัจจุบันที่ดินเป็นที่นานะครับ เจ้าของที่ได้ทำนาปลูกข้าวไว้ครับผมไว้สำหรับกินนะครับหรือว่าบางส่วนก็นำไปขายนะครับผม ดินดีน้ำดีครับที่อำเภอขามทะเลสอตรงนี้นะครับจะห่าง จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับจากที่ดินแปลงนี้ครับผม ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาครับผม แมนก็จะเกินรอบๆไปก่อนนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวแมนจะลงรายละเอียดเจาะลึกการเดินทางอีกทีนึงนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็จะเดินทางง่ายครับสะดวกสบายครับถ้ามาจากทางขามทะเลสอนะครับหรือมาจากทางกรุงเทพนะครับเดินทางเข้าขามทะเลสอนะครับ เดินทางบนถนนหมายเลข 2068 นะครับเป็นถนน4เลน ที่ดินแปลงนี้นะครับจะลงจากถนน4เลนบริเวณตรงวงเวียนหนองสวงนะครับประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับแต่การเดินทางที่แมนจะนำเสนอนะครับคือการเดินทางที่มาจากในตัวเมืองนะครับหรือว่าอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับผม การเดินทางนะครับจะผ่านอำเภอเมืองมาก่อนนะครับแล้วก็จะมาเข้าอยู่ที่อำเภอโนนไทยนะครับทางนี้ก็จะไปจังหวัดชัยภูมิได้นะครับผมเราเดินทางมาทางกรุงเทพมามากแล้วนะครับเดี๋ยวแมนจะพาเดินทางมาทางในเมืองหรือว่าท่านใดนะครับที่อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับอยากมาซื้อที่โคราชที่อยู่ใกล้ๆชัยภูมินะครับผมขามทะเลสอนี้ก็ใกล้เหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่ในแหล่งความเจริญด้วยครับผม แมนจะอยู่บนถนนหมายเลข 205 นะครับตอนนี้กำลังจะเลี้ยวลงบนถนนหมายเลข 2068 ครับผม ที่จะไปขามทะเลสอนะครับ หรือว่าจะไปที่ดินแปลงนี้เลยครับผมถนนลาดยางตรงนี้นะครับหมายเลข 2068 ก็จะเป็นถนนลาดยางที่เป็น2เลนอยู่นะครับผมรถสวนทางกันนะครับ จะมาทางไหนก็ง่ายครับผมจะมาจากทางในเมืองทางชัยภูมิ หรือว่าจะมาทางกรุงเทพขามทะเลสอก็ง่ายหมดครับสำหรับการเข้าไปชมที่ดินแปลงนี้นะครับผมท่านจะอยู่ทางทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกครับที่ดินแปลงนี้ก็สามารถเข้าได้ทุกที่ครับผมเข้าไปรับชมอย่างสะดวกสบายนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ระหว่างทางเราก็จะเห็นการจราจรนะครับ หรือว่ารถขนส่งต่างๆนะครับผมอย่างหนาแน่นคับคั่งนะครับผมเพราะว่าจังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดกึ่งกลางนะครับในการขนส่ง ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนหน้าที่ดินของเราเลยนะครับ ผมจากถนนลาดยางครับผมต่อด้วยถนนคอนกรีตครับก็จะถึงหน้าที่ดินแปลงนี้เลยนะครับผมที่ดินของเราก็จะอยู่ด้านหน้าซ้ายมือกันแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ เหมาะที่สำหรับสร้างบ้านหรือว่าสร้างบ้านสวนนะครับผมจะขุดบ่อจากด้านหลังนะครับ แล้วก็เอาดินจากด้านหลังนะครับ ที่ขุดบ่อมาถมด้านหน้าเพื่อจะสร้างบ้านสวนก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อดินนะครับนำดินมาถมครับผมด้านหน้าเพื่อสร้างบ้านอยู่อาศัยก็ได้นะครับ ผมเนื้อที่ด้านหลัง เราจะทำประโยชน์นะครับ อย่างอื่นได้เยอะแยะไปหมดครับ เพราะว่าเนื้อที่เขา 13 ไร่กว่าๆนะครับ ขอบเขตก็ประมาณนิ้วแมนเลยนะครับ แต่ว่าแมนก็จะชี้ไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าอยากชมนะครับ ให้ครบนะครับ ภาพมุมสูงได้เลยครับ ผมก็จะครบนะครับว่ารูปร่างที่ดินนะครับ เนื้อที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมถนนก็จะมีทางเข้าออกอยู่ 3 ทางเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับผมเป็นถนนคอนกรีตต่อด้วยลาดยางอย่างเดียวเลยครับผม ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จครับเนื้อที่ 13 ไร่ 1 งาน 4 ตารางวา เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 260,000 บาทต่อไร่ครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ใกล้สถานีอนามัยครับผมใกล้รุ่งโรจน์มอเตอร์ ใกล้ตลาดสด ใกล้เซเว่นใกล้วิทโก้ ใกล้ตู้ ATM ใกล้ปั๊มน้ำมัน หรือว่าจะใกล้ร้านทองนะครับ และที่สำคัญครับใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข 2068 ครับผม ทั้งหมดนี้นะครับใกล้เพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ จนไปถึงถนนลาดยาง แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครับผม ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับ หมายเลข 290 ครับผม 14 กิโลเมตร มอเตอร์เวย์ M6 นะครับ เป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับ โคราชบางปะอิน 16 กิโลเมตรครับ ห่างโรงพยาบาลขามสอ 21 กิโลเมตร ห่างตัวเมืองโคราช 42 กิโลเมตรครับ ห่างกรุงเทพมหานครนะครับ 267 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งจะอยู่ที่ตำบลหนองสวง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาครับผม ที่ดินขามทะเลสอนะครับเหมาะในการซื้อเก็บนะครับ หรือว่าซื้อไว้ในอนาคตนะครับ จะมาซื้อที่ดินแปลงนี้หรือว่ามาสร้างบ้านนะครับ อนาคตที่ดินนะครับขึ้นอย่างเร็วมากเลยครับ เพราะขามทะเลสอก็จะมีถนนวงแหวนนะครับ ผ่านแล้วก็มอเตอร์เวย์สาย M6 ผ่านครับ แล้วก็จะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับผ่านครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกทั้ง 3 อย่างนะครับ จะผ่านอำเภอขามทะเลสอทั้งหมดเลยครับผม และสำหรับคลิปนี้แมนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ